Podcast เที่ยวพิพิธภัณฑ์ก็สนุกดีนะ รีวิวพิพิธภัณฑ์ที่เคยไป สิ่งหนึ่งที่เป็นงานอดิเรกของเราคือการไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ อันนี้พบโดยบังเอิญ สมัยเรียนเนี่ยได้ไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ ก็ไปทั้งต่างจังหวัด เช็คอิน อินสตาแกรม เที่ยวห้าง คาเฟ่ สถานที่บันเทิงใช่ไหม ไอไปถ่ายรูปหรือหาอะไรกินเราก็ชอบนะคะ แต่ตัวเลือกพิพิธภัณฑ์เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ใช่ตัวเลือกที่ยอดฮิตสักเท่าไหร่ ซึ่งเราก็กลับมาพบว่ามันค่อนข้างสนุกและมีอะไรที่ทำมากกว่าที่คิดนะคะ ในไทยเนี่ยก็จะมีพิพิธภัณฑ์เด็ก อพวช ท้องฟ้าจำลอง มิวเซียมสยาม หรือหุ่นขี้ผึ้งอะไรทำนองนี้ ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยเคยไปสมัยทัศนศึกษาหรือเปล่านะ พอโตขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้คิดถึงมันสักเท่าไหร่ค่ะ ช่วงหลังๆมานี้ คิดว่าน่าจะสามปีหลังได้มั้งคะ ที่เราได้เริ่มไปเที่ยวหลายๆที่นะคะ แล้วก็อยากจะเอามารวมไว้ เพื่อที่จะมารีวิวพิพิธภัณฑ์ที่เราเคยไป เย้ อันแรกก็คือ กูดามัตสึโดม หรือเกี่ยวข้องกับภูเขาไฟอันเซ็นนะคะ เพิ่งไปมาเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมานี้เองค่ะ ประทับใจมาก แล้วมันมีวิดีโอแล้วก็เสียงไกด์ภาษาอังกฤษให้ชมด้วยนะคะ คือภูเขาไฟอันนี้เนี่ยมันเพิ่งปะทุไปนะ ประมาณ สามสิบ ปีก่อนนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือ คูมาโมโตะ ปราสาทคุมาโมโตะค่ะ เป็นหนึ่งในหัวเมืองสำคัญและมีข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ภายในอาคารนะคะ ให้ได้ไปเรียนรู้ได้เยอะมาก รวมไปถึงชิมาบาระคาสเซิลค่ะ อันนี้อยู่ที่จังหวัดนางาซากิ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้บูรณะแล้วก็เปิดแม้แต่ในช่วงปีใหม่เนี่ยก็สามารถเข้าชมได้นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยที่อื่นมันจะปิดกันอะนะ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เมืองฟุกุโอกะค่ะ อันนี้สนุกดี มีท้องฟ้าจำลองด้วย เขาจะมีชั้นนิทรรศการประจำอยู่หนึ่งชั้น นิทรรศการหมุนเวียนหนึ่งชั้น แล้วก็ท้องฟ้าจำลองนะคะ อันนี้ก็เพลินมากเหมือนกัน ไปเล่นก็มีเกมสนุกๆ และมีเวิร์กช็อป น่าเล่นตามมากๆนะคะ ต่อมาก็คือ Nagoya Railway Museum อันนี้เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆตรง Nagoya Lego Land นะคะ แล้วก็จะมีการเอารถไฟชินคันเซ็น รถไฟจริงๆมาแสดงตั้งแต่สมัยสงครามโลก ไปจนถึงรุ่นใหม่นะคะ ไลเนียที่กำลังจะเปิดตัวในปีหน้าๆนี้ Fuji Heritage Center ที่จังหวัดชิซุโอกะค่ะ ได้แสดงถึงระบบนิเวศและความสำคัญของภูเขาไฟฟูจิในสื่อของประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยการก่อกำเนิดภูเขาไฟฟูจิ ซึ่งมันน่าสนใจมากๆนะ เพราะว่าภูเขาไฟฟูจิเนี่ยเคยเป็นสองลูกค่ะ ก็คือจะมีลูกเก่าและลูกใหม่ ก่อนที่ลูกเก่าเนี่ยมันจะได้ ล้มลงนะคะ ทำให้กลายเป็นแบบความสมมาตรนะคะ ตามที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบ และเราก็ได้เห็นกันในปัจจุบัน ซึ่งมันของจริงมันใหญ่มากเลยทุกคน ถึงแม้ว่าเมืองที่เราไปนะ มันคือฟูจิโนมิยะใช่ไหมคะ อยู่ไกลอยู่ แต่มันก็สามารถมองเห็นภูเขาไฟที่ใหญ่มากๆด้วยค่ะ ต่อมาก็คือ Nagoya Science Museum นะคะ หรือว่าพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ Nagoya อันนี้ค่อนข้างใหญ่นะ เพราะว่ามี ห้า ชั้น แล้วก็เป็น สอง ตึกค่ะ แค่เดินเนี่ยก็สนุกแล้วนะ แถมใกล้รถไฟด้วย ตอนมาครั้งแรกเนี่ยก็ชอบมากนะคะ เดินจุใจมากค่ะ ไปมาแล้ว สาม รอบนะ มีท้องฟ้าจำลอง แล้วก็ทุกอย่างในอาคารเนี่ยจะแบ่งเป็นชั้นพวกฟิสิกส์ เคมีชีวะ อวกาศ แล้วก็รางวัลโนเบลนะคะ เพราะว่านักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลนะคะ เป็นคน Nagoya ค่ะ นี่ ต่อมาก็คือ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์กิฟุค่ะ อันนี้จะอยู่ใกล้ๆกับปราสาทกิฟุ มีการจำลองเมืองโบราณ และก็มีความสำคัญเชิงประวัติศาสตร์ให้ได้ศึกษา ต่อมาคือ Rock Museum ค่ะ พิพิธภัณฑ์หิน ซึ่งอันนี้ใกล้บ้านมากนะคะ มีการจำแนกชนิดหินและเอาตัวอย่างหินต่างๆมาให้ดูด้วย ถือว่าค่อนข้างเข้าใจง่ายอยู่ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นภาพแล้วก็เป็นการ์ตูนนะ ต่อมาก็คือ พิพิธภัณฑ์ของบริษัทเอกชนค่ะ อย่างโตโยต้านั่นเอง อันนี้ก็อยู่ Nagoya เช่นกันค่ะ มีรถจำนวนมาก มีประวัติของบริษัทนะคะ แล้วก็ได้เห็นหุ่นยนต์ประกอบรถจำลอง แล้วก็ประทับใจที่มีอะไรที่คาดไม่ถึงเยอะมากเลยนะคะ อย่างเช่นแบบเครื่องทำเสื้อผ้า ทำเส้นด้ายอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าตอนก่อกำเนิดบริษัทโตโยต้าเนี่ย เป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องจักรทำด้ายมาก่อนค่ะ สิ่งทออะไรอย่างนี้นะ ต่อมาก็คือ นิงาตะ มังงะแอนด์ แอนิเมชัน museum นะคะ อันนี้พื้นที่ไม่ใหญ่มากค่ะ เราไปมาตอนหลายปีมาแล้ว ตอนนั้นได้ไปจังหวัดนิงาตะพอดีค่ะ อืม แล้วก็ภายในอาคารเนี่ยจะมีการแสดงเกี่ยวข้องกับวิธีการทำมังงะแอนิเมชัน ซึ่งต้องใช้การทุ่มเทกำลังเยอะมากๆ ต่อมาก็คือบริษัทมาซักนะคะ เป็นบริษัทเอกชนที่ทำเครื่องจักรค่ะ แล้วก็มีการเอารถไฟจำลองนะคะ พวกรถไฟถ่านหินน่ะ แล้วก็เครื่องมือทำเหล็ก เฮลิคอปเตอร์ รวมไปถึงเครื่องมือที่ใช้แบบผลิตรางรถไฟอะไรทำนองนี้ รวมไปถึงผลิตเหล็กนะคะ ในการแบบว่าสลักเหล็กต่างๆด้วย ต่อมาก็คือจังหวัด Ehima ค่ะ Ehima science museum อันนี้เนี่ยก็เป็นจังหวัดที่อยู่ในชิโคคุนะคะ อาจจะทุกคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องนั่งบัสไปค่ะ จิ้มในแมปแล้วซุยๆเดินไปเลย เพราะว่าตอนสมัยเรียนนะคะ เราเรียนอยู่ที่จังหวัดคากาวะ ในอาคารเนี่ยจะมีท้องฟ้าจำลอง แล้วก็เน้นเป็นหุ่นจำลองไดโนเสาร์กับชีววิทยาเป็นหลักค่ะ ต่อมาก็คือที่โตเกียวนะคะ สวนอุเอโนะ มันคือ National Museum of Nature and Science นะคะ อันนี้เนี่ยตั้งตั้งใจจะไปหลายรอบแล้ว ซึ่งมันก็ใหญ่สมชื่อนะคะ มีสัตว์สตาฟเยอะมากๆ อืม แล้วก็หาโอกาสไปได้สักทีหนึ่งนะคะ สรุปทุกคนชอบการเรียนรู้แบบไหนกัน ถ้ามองเรื่องรอบตัวให้เป็นเรื่องน่าสนุกนะคะ การสังเกตและการลองทำสิ่งที่เราสนใจก็จะทำให้เรามีประสบการณ์ที่มากขึ้น ไม่ต้องคิดว่าปัญหาที่เราเจอมันเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เพราะว่าถ้าเรามองจากธรรมชาติ ปริมาณความรู้หรือข้อมูลและสิ่งประดิษฐ์จำนวนมาก ที่มีผู้คนศึกษาและคิดค้นมาเนี่ย เราก็กลายเป็นตัวกระจิ๋วเดียวเองอะ รวมไปถึงเรายังมีประสบการณ์ต่างๆนะคะ ที่เราให้เราไปเรียนรู้
เพราะงั้นก็ไม่อยากให้ทุกคนมานั่งคิดมากเรื่องปัญหาต่างๆที่เราเจอนะคะ แล้วก็ไปปล่อยตัวปล่อยใจนะคะ สนุกกับสิ่งที่เราชอบต่อไปนะ แล้วก็ the best way to predict the future is to create it ใครที่อยากจะทำอะไรนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะ เราได้เขียนเป้าหมายของปีนี้นะคะ ไว้ที่ description ใครอยากแชร์ของตัวเองเนี่ยก็เขียนมาได้นะคะ เราอ่านอยู่นะ